อันนี้น่าจะแสบไม่ได้หลายวันนะครับน่าจะดื้อไม่ได้หลายวันเลย
ที่ฝากก่อน บ่พ่อถาม
อันนี้ป่วยนะอันนี้ไม่สบายนะครับอันนี้ไข้ขึ้นสูงนะครับ ตอนแรกน้องขับรถมาลงละครเกือบบ่ฮอดนะครับผม มาแต่แรกมากับน้ำตาลน้ำตาลขับรถบ่เป็นครับก็เลยให้อ้ายพามาหาหมอครับ ก็เลยพามาตั้งแต่11 โมงอะครับจนตอนนี้แหละครับ จักโมงก็บ่รู้ มาแล้วก็ไอ้โจก็ พอดีไอ้โจก็เดินทางมาฮอดพอดีนะครับน้องไอ้โจก็เลยบอก มาพามานำกันนะครับ บ่าย 2แล้วตอนนี้ ผมก็มาแต่มื้อเช้าพู้นล่ะครับ <laughs> ซีแกมกลับบ้านค่ะ ท่ารับยาอยู่ กลับมาค่ะ ที่คิดฮอดอ้ายบ่ซีแกม ทันบ่น้อทันบทนำเขาบ่น้อ ไม่มีใคร น้องก็นั่งอยู่ข้างหลัง มันเข้าไปไลฟ์สดข้างในบ่ได้นะครับเกรงใจเพิ่นนะครับเพราะว่า มันจั่งใดล่ะเพิ่นก็บ่ให้ไลฟ์สดเนาะเราก็ออกมาไลฟ์ข้างนอก ย้านพี่ๆ FC เพิ่นเป็นห่วงนะครับ อันนี้ไข้สูงนะครับไข้ขึ้นสูง กายมีไข้บ่กายบ่ไข้ครับ นี่เราก็หม้องตั้งกล้องเราก็ดีดี ดากรถ ambulance นี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เขา ไปโรงพยาบาลใดสกายโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ ยืนแล้วครับยืนแล้วครับตอนนี้ยืนแล้วครับรอรับยาอยู่เด้อ ถ้าฟังชื่อน้องอยู่ น้องแอนนี่ศรีธัญญา รับยาแล้วนะครับชื่อน้อง โอเคเนาะ ต้องลองไปรับยาเหรอ
อ๋อแล้วเหรอ
งั้นเดี๋ยวน้องยืนรับอยู่ ได้อยู่
คุณอนงรักษ์พุทธกวีคุณกนกอรแก้วบุตรดาเบอร์18ค่ะ
ทำหนึ่งด้วยครับ
ห้องยางไปข้างไหนแบบนี้
ฮะ
นี่บ่
แมน ยังไหวปะ
ย่างได้ปะได้อยู่ดอกเนาะ
ฮะ เบิ่งยากัน ยาอย่างเนี้ย
ต้องเอาไปคืนห้องไปคืน
นี่ครับทุกคน ยังดีๆจะสิ
เฮ้ยใครอยู่ได้บ่หอนปานใดเด้อมื้อนี้
ขอห้องขอห้อง ไป ยังสิหาติ ฮะ ฮะ
เอาอันนี้ไปคืนของพี่เขียน
ของพี่เคนอยู่ทางพุ่นขอทางพุ่น แล้วค่อยเปิด ตรงไหน
ติดต่ออะไรครับ
ไป เดี๋ยวนี้น้องก็จะออกเดินทางให้พี่น้องไปพักผ่อนซะพี่น้องว่าเป็นตะวันตก ชิ่งห่อนเบอร์พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดโรงพยาบาลเอ้ยไปฮอดหม่องนั้นแล้วไปนั่งถ่ายอันนั้นได้ไปเอารถมา มันไกลมากเลย เอาอยู่กับไอ้โจแล้วไอ้ เอาไอ้โจเอากันได้แล้วกายไปเอารถก่อน มีการยางไปเอารถเบิ้งมันเด้อ ฮะ มองที่ว่าเขาลงที่ว่าเขาถามเพิ่นว่าของนั่นนี่ใส่อะนั่งอยู่หั่นเดี๋ยวกายวนมาหลับ อ้าวมาผิด โอ้ ลิฟต์ก็มี โอ้โห จะเดินลงเฉยเลย ใช่ครับหาที่จอดยากมากผมจอดรถไกลมากประมาณ2 กิโลเดี๋ยวผมเดินไปเอา คนป่วยคนป่วย ไปอย่าซี่อย่าซี่ มันคือกว้างนะ
ชั้นหนึ่ง
ประตูกำลังปิด ประตูกำลังเปิด
ขึ้นใช่ไหมครับฮะ
ประตูกำลังปิด
น้องไม่สบายครับ
ลิฟต์กำลังลง
น้องไข่สูงนะครับ ฟิลบริการครับ เชิญครับคุณนายเชิญครับ
ชั้นหนึ่ง
คุณนาย เชิญครับคุณนาย
ประตูกำลังเปิด
เขาคือบอกขึ้นลิฟต์แต่ที่แรก ถ้าผมจะไปเอารถนะครับทุกคน ผมหนาสงสารมากเลย เดี๋ยวผมหยับก่อนเขาจะว่าผมไลฟ์สด ตั้งไหนล่ะ เดี๋ยวผมเดินไปเอารถก่อน รอนี่ก็ได้ ผมให้ น้องนั่งรออยู่ตรงนี้นะผมย่างไปเอารถก่อนนะครับ โอ้ย พระเจ้า จะตามกูได้รถ ไกลแท้ นี่ครับ ตอนนี้กำลังย่างไปเอารถด้วยพี่น้อง ประมาณกิโลปลา กับมา2 โลคนละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ ฮ้อน ขอบคุณครับ บ่มีรถไปส่งสิบ่มีครับ มีบ่บุมีบ่บุครับผมบ่รู้ครับ ข้าวเที่ยงยังไม่กินครับ เฮ้ยผมน่าจะได้ไปส่งน้องแอนนี่ที่ ออฟฟิศนะครับ ฝากกดใจกดติดตามให้เด้อพี่น้อง ไปลงละครต่อเลยบ่ครับ ผมน่าจะไปส่งน้องก่อนนะครับไปส่งน้องให้น้องนอนพักขา น้องบ่น่าไหวดอกครับเพราะว่าคิงร้อนแรงครับ น่าจะ จั่งสิกลับผมก็จั่งสิกลับมาลงละครครับ ระวังรถเด้อลูกครับตอนนี้ก็จะหาทางเข้า จอดรถไกลครับ ตอนนี้พี่โจ อยู่กับน้องอยู่นะครับ โอ้โหเกือบชนท้ายกัน ไกลจริงๆครับยังไม่ถึงครับตอนนี้ ครับผมว่าอยากให้น้องเดินมามันไกลครับ พี่โจน่าจะไม่ได้เฝ้าน้องน่าจะให้น้องนอนพักผ่อนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอ๊ะ นานหอดแท้ มันหาหม่องจอดรถบ่ได้ครับที่แรกผมก็ได้วน3รอบ ก็เลยมันก็เลยจำเป็นต้องจอดไกลครับ บ่ซั้นบ่มีหม้องจอดเลยครับ ไม่ใครอยู่ออฟฟิศน้องอันนี้ไหมครับ ที่ออฟฟิศน่าจะไม่มีคนอยู่นะครับน่าจะอยู่เป็นแม่นกหรือ แม่แซม หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เมื่อยแน่เด้อ อยู่กับฉัน ไปเอารถครับ ขอบคุณครับ <laughs> เฮ็ดขึ้น ใกล้ถึงแล้วครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคนที่กดติดตามนะครับ โอ้ย ใส่ละใส่ละใส่ละ โอ้ยจะฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วให้พี่โจ๊กพ่อนอนที่ออฟฟิศ เลย วันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ น้องเป็นอะไรสกายน้องไข้ขึ้นสูงนะครับ เขาบ้านฮักบอกครับเขาไปซ่องทางเพจ เขาไปซ่องทางแอปฟ้าสกายโตเกียวมิวสิกเลยนะครับสกายโตเกียวมิวสิกแฟนเพจนั่นแหละครับ บางทีการบ่ได้เขา เบิ้งนะครับ เอาอยู่ใส่ละ โอ้ฮอดแล้วครับ โอ้ ตายพี่น้องตายตายตาย ตายแล้ว บ่ไหวบ่ไหว เอา เดี๋ยวผมจะใส่พื้นหลังก่อน ใส่ปากกาก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับแล้วก็พักผ่อนนะครับ อุ๊ย ลอง สกาย ขอบคุณครับ ครับ โอ้ยไปครับทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ